บุกจับอดีตนิติกรเป็นเจ้าพนักงานประกันสังคมก่อเหตุยอกเงินสมทบกองทุนไป สิบ ล้านบาท หลบหนีคดีไปทำงานที่ร้านค้าแห่งหนึ่งที่ย่านถนนพระรามที่ เก้า ครับ ดูข่าวนี้หน่อยนะฮะ ผู้ต้องหาคนนี้มีหมายจับนะครับ
ค่ะ
เป็นหญิงสาววัย ห้าสิบสอง ปี อดีตเนี่ยเคยเป็นพนักงานประกันสังคมในสังกัดสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร ทำงานระหว่างปี ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเจ็ด ทำมา เจ็ด ปี ผู้ต้องหาเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นนิติกรนะฮะ ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะ แล้วก็ทำหน้าที่ฟ้องร้องบุคคลที่นำเช็คมาชำระเงินประกันสังคมแล้วเช็คเด้งเนี่ยหลายรายด้วยกัน ตามเงินที่จะส่งเข้าสมทบกองทุนประกันสังคมให้ครบตามจำนวนที่ขาดไปนี่คืองานหลักของเธอ แต่พอเธอได้เงินมาผู้ต้องหากลับปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ยักยอกเงินจำนวนทั้งหมด อ้างว่าฟ้องยังไม่เสร็จบ้าง ยังไม่ได้รับเงินที่ฟ้องบ้าง เป็นเหตุให้สำนักงานประกันสังคมเนี่ยเกิดความเสียหายแล้วรวมกว่า
ค่ะ
สิบ ล้านบาทนะฮะ
โอ้โฮ
ก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมการปปทนะ ปปทคือป้องกันการทุจริตในภาครัฐนะครับ เขาได้มีมติชี้มูลความผิดกับผู้ต้องหารายนี้มาแล้วนะ แล้วผู้ต้องหาเนี่ยไม่ไปพบพนักงานอัยการ อัยการนัดพบเขาไม่ไป เขาจะยื่นฟ้องต่อศาลตามกำหนดที่นัดไว้ พนักงานสอบสวนก็แน่นอนครับ ไม่ไปตามคำสั่งอัยการก็ต้องออกหมายจับ ก่อนจะสืบทราบว่าหลบหนีไปทำงานที่ร้านค้าแห่งหนึ่งที่ย่านพระรามที่ เก้า ก่อนที่จะนำมาสู่การจับกุมในครั้งนี้
ค่ะ
เอาเป็นว่าต้องชดใช้กันละ และดีไม่ดีต้องติดคุกด้วย
อืม นะ อุตส่าห์เป็นนิติกรรู้กฎหมาย
นั่นสิ
ทำผิดกฎหมายซะเองนะคะ
เออ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News ค่ะ